ดเนี่ยนะเช้ามืด
เช้ามืดเลย
นี่ตะวันส่งแล้วยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก็จะมีขบวนการไปกำเป็นครึ่งโลครึ่งโล
ครับ
ไอ้กระบวนการกำนี่เดี๋ยวก็จะให้เหล่าบริวารทำก็แล้วกัน อาตมาก็จะขออนุญาต
ไปฉัน
ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าทำภารกรรมภารกิจนี่สารภาพตรงนี้ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะ
ออกมาแต่เช้านะปู่
ออกมาแต่เช้า ฉันน้ำอุ่นไปหนึ่งแก้วแล้วก็รีบๆออกมา เพื่อให้ มันทัน
นอกจากจะได้เห็นภาพและได้ยินเสียงแล้ว บางท่าน
อาจจะได้กิน
ปู่ยังไม่แปรงฟัน
ยังไม่ได้แปรงฟันล้างหน้าไง ก็ไหนๆก็ ไม่อยากให้พลาดโอกาสในยามน้ำค้าง ยังอยู่บนยอดผักเพราะมันจะทำให้กรอบไง
ครับ
ถามว่าทำไมน้ำค้างอยู่บนยอดผักมันจะทำให้กรอบเพราะน้ำค้างนี่มันเย็นนะ
เย็นฮะ
โอ้เมื่อกี้จับมือเป็นตะคริวเลยอ่ะ
ผมบอกว่ามืออาตมาเริ่มชา
เริ่มชาน่ะเนี่ยน้ำค้างพวกนี้มันเย็นแต่พอโดนแสงอาทิตย์แล้วมันก็จะเริ่มคลายความเย็นแล้ว มันก็ผักมันก็จะ ไม่สด
ไม่สด
งั้นเขาตัดผักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วชาวสวนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาจะตัดตอนเช้า
ครับ
แต่คนสมัยนี้ก็เอาตอนเย็นละ ตอนเย็น ตัดตอนเช้าเนี่ยมันจะผักมันน่ากิน
ครับ
พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านถ้าสนใจจะมาเป็นคนสวนไล่ลุยตัดผักก็ได้นะ ตามอัธยาศัย
อ้าวปู่ไม่ห้ามห่วงหรือ
แล้ว ไม่ห้ามแต่ออกไปเราก็มีกิโลชั่ง
ต้องฟังให้ตอนสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชม
ออกไปเราก็มีกิโลชั่งอ่ะ
โยมช่างด้วยช่าง
ช่างด้วยช่างด้วยช่างด้วย
น้อยมากเพียงใดช่างด้วย
ช่างด้วยช่วยจ่ายด้วยช่วยจ่ายหน่อย อะไรประมาณเนี้ย ถามว่าอีกสักเท่าไหร่อาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์หน้าก็เข้ามาตัดได้อีกรอบ
ก็ได้อีกแล้ว
ได้อีกรอบหนึ่ง
ขึ้นไล่ๆกัน
มันขึ้นได้ไล่กัน
แต่คะแนนเยอะ
หน่อยนะ
ครับ
ไม่อีกฝั่งหนึ่งอะสิ อีกหน่อยนี้ไม่ใช่หน่อยน้อยๆนะ มันหน่อยถึงอีกฝั่งเลยนะ
ไม่มากสายตาเท่าไหร่นะ
ไม่มากนะไม่มากนะ
ให้ปู่ไปแปรงฟันด้วย
ผู้ช่วย
ครับ เล่นกายกรรม
อ้าวเล่นกายกรรมหน่อยข้ามมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะไล่จากตรงนี้ไป ฮะ
ช่วยไปไม่ทัน
ผู้ช่วยไปไม่ทันใช่ไหม
เดี๋ยวกำลังตามไปครับกำลังตามไปครับ
กำลังตามนะ ผู้ช่วยนี่ดูท่าจะไม่ค่อยกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยเท่าไหร่
อยู่ในระหว่างการปรับปรุงครับผม
อยู่ในระหว่างการปรับปรุงนะ
แหนบโชคช่วงล่างอะไรอย่างปรับปรุงอยู่
อะไรปรับปรุงอยู่นะต้องไปตัดปูปะเอาอะไรอีกอะผู้ช่วย
ช่วยเตะไม้
เตะไม้ เราจะ อันนี้ก็ตัดได้หมดเพราะว่า อายุไขมัน
ยกไข่ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับ
คือจะเห็นว่าดินเนี่ยมันมีบางทีมันมี บางต้นผักโตบางต้นผักไม่โตทั้งที่เวลาเราหว่าน แต่ว่าเวลาดำเนี่ยดำไม่พร้อมกันนะ
อ๋อ
มันดำไม่พร้อมกันก็คือวันนี้
ก็จะมีผลกันนะปู่นะ
มันมีผลต่อการเจริญเติบโตถ้าดำคือคนสองคนดำ มันก็ดำไล่มาอันไหนดำก่อนก็โตก่อนอันไหนดำที่หลังก็โตช้าไง มันก็เลยเป็นที่มาของ
น้อย ผมสังเกตเห็นปู่ตัด แล้วก็ทิ้งเง่ารากมันไว้
อ้าวมันมีรุ่นสอง
ไอ้พวกนี้ก็จะงอกสามารถ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเราไม่รีบใช้แปรงมันก็จะปล่อยให้มันงอกขึ้นมาใหม่ได้แต่บางอันมันก็ไม่งอกนะบางอันมันก็เน่า บางอันมันก็เน่า
อ๋อ
แต่ ส่วนใหญ่มันก็จะงอกขึ้นมา
ครับ
เราก็จะได้เก็บลูกคะน้าไปได้อีกรอบหนึ่ง
ครับ ใกล้จะหมดแล้วครับปู่ครับ
ได้แล้วนะ อาตมาชักมือไม้ชักนิยมก็เริ่มจะหยิบร่วงหยิบร่วงแล้วนะ
เพราะว่า
ฮะ
จระบีจะแล้ว
รู้สึกโยมก็จะหยิบร่วงหยิบร่วงเหมือนกันนะไม่ใช่อาตมาคนเดียวนะเนี่ย
อาจจะเริ่มหายใจลึกก็
เริ่มอื้อเริ่มอ้าเริ่มโอ้อะไรอย่างงี้แล้วนะ เริ่มออกอาการแล้วอ่ะ
เริ่มมีเอฟเฟกต์
ถ้านักมวยก็บอกว่า เริ่มออกอาการเมาแล้ว
เมาแล้วเมาหมัดแล้ว
เมา
มีอื้อ
ชักเริ่ม ออกอาการ โอ้โห มันชนกันเมื่อกี้มันดังกรอบ
อันนั้นแหละที่ผมจิ้มเอง
โอ้โหดูดิ
นั่นไงเล่า
มันกรอบมัน
โอ้กรอบถึงขนาดจับเบาๆ ต้องจับเบาๆเลย
ชัก
ครับเอาละครับมีการยืดตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ชักเริ่ม จากผ้าคลุมไหล่มันก็จะเริ่มมาเป็นผ้า
เอว
พันเอวแล้ว เพราะว่า มันเริ่มร้อนแล้วไง เริ่มร้อนแล้ว พันเอวนี่คือพันหลังเอาไว้หน่อย
ผมจะไม่ดูหลวงปู่เป็นหลักนะจะสังเกตจากผู้ช่วย
ช่วยพยุง ช่วย
แล้วจะเริ่ม อะไรอีกผู้ช่วยทางด้านขวา หลวงปู่ด้านหลังเนี่ยจะเดินเตะไม้เตะสเปะสปะแล้ว
ชักเริ่ม แสดงอาการ
เก็บมุ้ย
เฮ้ยเอาน้ำมันรองรับใช่ไหมอย่าไปคำโอ้โหมันหยิบทีดังกรอบกรอบกรอบนี่แสดงว่า ไม่นุ่มนวลนี่ต้องนุ่มนวล อ้าวใช่เปล่าอ้าวดังไหนดังก๊อบ เนี่ยเสียราคาหมดนะ
ไม่ได้ต้องนุ่มนวลต้องนุ่มนวล
เสียราคาต้องนุ่มนวล ไม่งั้นมันจะเสียราคา ของหักของหลุดลุ่ยเขาไม่ซื้อ
นี่คือนอกจากจะอร่อยดีมีคุณภาพแล้วต้องดูดีด้วย
พอจะหุ้ม ต้องดูดี
ครับ
โอ้ยทำไมมันขึ้นไกลจังวะ
มันสายแล้วมันก็เลยขึ้นไกล ตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้น ฟ้าแจ้งแล้ว
พอเอ้ยแม่เอ้ยมันอะไรมันจะหมดทันทีเนี่ย
จะประคุณเนอะ
คนกินเนี่ยจะรู้ไหมมันเสียงอะไรดังก๊อบดังแก๊บวะ
ก้านมันชนกัน
ก้านมันชนกันอย่าให้มันดังดิอย่าให้มันดังมันดังแล้วแสดงว่ามัน ราคาตก อย่าไปกดอย่าไปอัด
โดนหน่อยดังกลับ
ต้องเบาที่สุดอ่ะ
ครับ
คนกินเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่า เขาอร่อยเนี่ยแต่เราทรมานเนี่ย นะ
เราที่ทรมานลำบากขนาดไหนรู้บ้างไหม
เขาจะรู้สึกไหม
จะรู้เบื้องหลังการถ่ายทำบ้างไหมเนี่ย
ไม่เลยนี่มันต่อหน้าเลยแหละ
สดๆเลย เอาแล้วเอาแล้วจับหลังแล้วหลังย่อดูอีกนิดเดียวเนี่ยแอกเนี่ยหมดเลย
อีกนิดนะ
ครับครับ เพื่อสาธุชนญาติโยม ผู้ตื่นสายทั้งหลายก็ได้มาเจอหลวงปู่ก็ได้เห็นภาพอันสดชื่นก็ได้มาอุดหนุนหมดไง
เหรอ
ครับครับ แล้ว
ไอเอออานี่ไม่ใช่อะไรอะนะ
ไม่ใช่อะไรครับ
มันปวดหลังเนี่ยปวดหลังให้โยมเลย
ครับ
มัน อาตมารู้สึก ได้ว่า
นั่งแล้ว
ขออย่างนี้กันแล้วกันนะ
ครับครับได้ครับ ไหนก็ได้ครับปู่ให้เก็บให้หมด
เอาหมดเลยเหรอ
ก็ได้เหลือไว้เป็นพันพอเอาหน่อย หลังปู่ข้างหลังตรง จริงของจริง เอาแล้วจะเข้าวัดตัว
พี่น้อง ก็ถือโอกาส ออกกำลังกาย ไป อันนี้ปวดจริงนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้แสดงนะ ปวดจริงเพราะมันก้มมาเป็นชั่วโมงไงก้มๆไงอุ้ย
ครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่
ดังกรอบ
ครับ
ดังกรอบ
หลวงปู่จะนั่งแอบถังแล้วครับทีนี้ ใกล้ถังแล้วนะ
<laughs>
พูดไม่ได้เลย พูดไม่ได้เลยหันออกมาแล้ว
หันออกมาดู
หลวงปู่ก็ถึงนั่งมาด้วย
อันนี้ปวดจริงเจ็บจริงนะ
ครับ
ปวดจริงเจ็บจริง น่าจะได้ตุ๊กตาทองนะเนี่ย ปวดก็จริงเจ็บก็จริง
โอ้ย ขาดแล้วอะ
หลวงปู่อยู่กี่ต้นนะ
เหรอ อีที
ลูกหลานมันตัดแล้ว
ฮะ
อยู่ไม่กี่ต้นแล้วไป
อีกไม่กี่ต้นนะ
ลูกหลานมันตัดก็ได้ทีเนี้ย
ฮะ ได้เหรอ มันจะต้องดูอายุไขของมันนะ เนี่ย อายุมันยังไม่ได้ก็ ตัดแล้วมัน ต้องใช้วิธีแบบนี้ ซ้ายทีขวาที เดี๋ยวอันนี้หน่อยอันนี้หน่อย จวนละจวนละ